สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story anime กับข้อมูลความรู้ในจักรวาล Fate ซีรีส์กันนะครับ สำหรับข้อมูลที่เราได้นำมาทำในคลิปนี้คือมาสเตอร์ทีม A ผู้ทรยศต่อมนุษยชาติ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ โดยเราจะเริ่มต้นอธิบายก่อนว่ามาสเตอร์ทีม A ทั้ง 7 นั้นเคยเป็นหนึ่งในมาสเตอร์ขององค์กรคาวเดียที่ถูกคัดเลือกมาจากทั่วโลก โดยในปี 2015 ออกามารีอานิมัสเฟีย ได้ประกาศภารกิจแรกของคาวเดียคือ Ray Shifting หรือการทดลองข้ามเวลา มีสมาชิก 7 คนที่ถูกระบุว่ามีศักยภาพที่สูงกว่าคนอื่นๆ จะถูกระบุว่าเป็นทีม A ซึ่งจะถูกส่งไปแก้ไขภาวะเอกฐานฟุยุกิที่ญี่ปุ่นในปี 2004 โดยมาสเตอร์ทีม A นั้นจะประกอบด้วย คริสทาเรีย โวดิเม โอฟิเลีย ฟาร์มโซโลน คาด็อก เซมรูพัส อาโร เมียวเรนจิ ฮินาโกะ อาคุตะ เบริลกัส และเดบิสเซมบอย และมาสเตอร์อีก 40 คนที่เหลือจะถูกจัดเป็นทีม B แต่หลังจากที่คาวเดียถูกทรยศสมาชิกของทีม A และทีม B ทั้ง 47 คนได้รับบาดเจ็บสาหัส พวกเขาถูกนำไปเก็บไว้ในโลงแช่แข็ง แต่แล้วในวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2017 มีบุคคลปริศนาได้ลอบเข้าไปปลุกมาสเตอร์ทีม A ทั้ง 7 และได้สร้างสัญญาณปลอมให้คาวเดียเชื่อว่าพวกเขานั้นยังคงหลับไหลอยู่ในโลงเยือกแข็ง หลังจากที่องค์กรคาวเดียถูกทรยศโดยโคยันสกยะและโคโตมิเนะคิรีหนึ่งในมาสเตอร์ของทีม A คริสทาเรียวูดิเม่ ได้ประกาศก่อกบฏต่อประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ด้วยการร่วมมือกับมาสเตอร์ทีม A อีก 6 คนรวมถึงเทพเจ้าจากต่างโลก ปลูกต้นไม้แห่งจินตนาการขึ้นมาบนโลกและกลายเป็นศูนย์กลางของ Lost Belt ทั้ง 7 และบอกอีกว่า Lost Belt ทั้ง 7 จะมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของโลกใบนี้ แต่นั่นก็หมายความว่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์จะถูกลบหายไป โดยมาสเตอร์ทีม A ที่ทรยศจะประกอบด้วย คาด็อกเซมลูพัส มาสเตอร์ผู้ดูแลต้นไม้แห่งจินตนาการประจำ Lost Belt ลำดับที่ 1 จักรวรรดิเยือกแข็งอนาตาเซีย เขาคือหนึ่งในผู้ที่ถูกรับเลือกโดยองค์กรคาวเดียให้เป็นหนึ่งในมาสเตอร์ทั้ง 48 คน เขานั้นถูกจัดให้อยู่ในทีม A ในทีม A คาด็อกนั้นถือว่ามีพลังเวทที่ต่ำที่สุด เพราะว่าทีม A คนอื่นๆ ต่างเป็นคนที่มีพลังเวทและพรสวรรค์ในระดับอัจฉริยะ ในด้านความสามารถคาด็อกเป็นเพียงจอมเวทธรรมดาที่มีพลังเวทมนต์ต่ำ เหตุที่เขานั้นได้รับเลือกเพราะเขานั้นมีศักยภาพมากพอที่สามารถใช้ Ray Shifting ได้ คาด็อกมี Servant อยู่ด้วยกัน 2 ตนคือ Servant Class Caster อนาตาเซีย นิโคลา อิฟนา โรมาโนวา วีรชนจากประวัติศาสตร์ลูกสาวของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 จักรพรรดิซาร์องค์สุดท้ายแห่งรัสเซีย และ Servant Class Berserker มิโนทอรอสหรือมิโนทอร์สัตว์ร้ายจากตำนานกรีก โอฟิเลีย ฟาร์มโซโลน มาสเตอร์ผู้ดูแลต้นไม้แห่งจินตนาการประจำลอสเบลลำดับที่ 2 ศตวรรษเปลวเพลิงและน้ำแข็งนิรันดร์ก็อตเทิลเดอร์มัง โอฟิเลียนั้นเกิดมาในตระกูลจอมเวทที่เก่าแก่ พ่อและแม่ของเธอได้พยายามให้เธอนั้นกลายเป็นจอมเวทที่ยิ่งใหญ่ ทำให้เธอนั้นต้องมีชีวิตอยู่อย่างกดดัน เธอต้องพยายามที่จะเป็นอันดับหนึ่งในทุกเรื่อง ในช่วงวัยเด็กพ่อแม่ของเธอได้บังคับให้เธอรับการผ่าตัดร่างกายหลายต่อหลายครั้ง เพื่อเพิ่มความสามารถในฐานะจอมเวท จากความเจ็บปวดที่ได้รับจากการดัดแปลงร่างกายทำให้เธอนั้นมีบาดแผลในใจที่ฝังลึก และด้วยเหตุผลเหล่านี้ทำให้โอฟิเลียเป็นคนที่เงียบและเก็บตัวขาดความมั่นใจในตนเองและกลัวที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ ในด้านความสามารถโอฟิเลียเธอนั้นมีความสามารถที่เรียกว่า Mystic Eye of Prolongation ที่สามารถมองเห็นความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น ฮินาโกะ อาคุตะ มาสเตอร์ผู้ดูแลต้นไม้แห่งจินตนาการประจำลอสเบลลำดับที่ 3 ซิน ดินแดนแห่งความรู้ที่เป็นหนึ่งเดียว เธอนั้นมีชื่อที่แท้จริงว่ามเหสีหยู ภรรยาของขุนศึกช่อพระอ๋อง เธอมีชีวิตอยู่ในประเทศจีนเมื่อ 200 ปีก่อนคริสตกาล โดยฮินาโกะเธอนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่คล้ายกับ True Ancestor โดยแม้แต่เธอเองก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเธอเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ในประวัติศาสตร์เธอจะถูกบอกว่าตายไปแล้ว แต่ในจักรวาลเฟสเธอนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุขัยยืนยาวที่สามารถมีชีวิตรอดข้ามยุคสมัยได้หลายพันปี ด้วยอายุขัยอันยืนยาวทำให้เธอนั้นไม่สามารถอยู่ร่วมกับใครได้ เธอได้ออกห่างจากสังคมของมนุษย์ที่เริ่มขยายตัว กว่า 2,000 ปีหลังจากการตายของช่อพระอ๋อง เธอได้รับการคัดเลือกให้เข้าองค์กรคาวเดียจากมาริสบูรีอานิมัสเฟีย โดยเขาได้มอบตัวตนใหม่และที่อยู่อันสงบสุขให้แก่เธอ ฮินาโกะมี servant ด้วยกันหนึ่งตนคือ servant คลาสเซเบอร์ เกาฉางกงวีรชนจากประวัติศาสตร์จีน อาโรเมียวเรนจิ มาสเตอร์ประจำลอสเบลลำดับที่ 4 ยุคคักเสตราปฐมกาลแห่งการเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เขานั้นใช้นามแฝงว่าสแกนดิเนเวียเปเพอรอนชิโน จอมเวทชาวญี่ปุ่นที่ฝึกฝนชูเกนโดในรูปแบบของเทงกุ ทักษะที่ทำให้ผู้ฝึกฝนสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ราวกับไร้แรงโน้มถ่วง และสามารถปลดปล่อยเพลิงที่ชื่อว่าเพลิงเทงกุได้อีกด้วย ตามที่ดาวินชีได้พูดไว้ เปโปรอนชิโนเป็นจอมเวทอิสระที่ได้พบกับมาริสบูรีอานิมัสเฟียโดยบังเอิญในระหว่างการเดินทาง เขานั้นได้เข้าร่วมองค์กรคาวเดียจากการแนะนำของมาริสบูรี เปโปรอนชิโนได้กลายเป็นหนึ่งในมาสเตอร์ทั้ง 48 คนขององค์กรคาวเดีย ที่ได้เป็นสมาชิกของทีม A ที่ถือว่าเป็นทีมของผู้ที่มีศักยภาพสูงกว่าคนอื่นๆ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสนาฮินดูและตำนานทางพระพุทธศาสนา เปปโปรอนชิโนมีบทบาทครั้งแรกในลอสเบลลำดับที่ 1 จักรวรรดิเยือกแข็งอนาตาเซีย หลังจากการหลบหนีของคาวเดียในการเข้าประชุมของเครปเตอร์ในลอสเบล เปโปรอนชิโนมี servant อยู่ด้วยกันหนึ่งตนคือ servant คลาสอาร์เชอร์อัศวัตถามา วีรชนจากตำนานมหาภารตะ คริสทาเรีย โวดิเม่ มาสเตอร์ประจำลอสเบลลำดับที่ 5 คริสทาเรียเกิดมาในตระกูลจอมเวทที่เก่าแก่ เขานั้นถูกบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่เลวร้ายกับพ่อของตัวเอง ด้วยเหตุที่เขานั้นเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์และพลังเวทอันมหาศาลในฐานะจอมเวทจนก้าวข้ามพ่อของตัวเองไป พ่อของคริสทาเรียนั้นอิจฉาในพลังเวทของลูกชาย จึงได้พยายามลอบสังหารแต่ไม่สำเร็จ แต่ก็เป็นผลให้วงจรเวทของคริสทาเรียนั้นเสียหายอย่างถาวร จนสูญเสียความสามารถในการใช้เวทมนต์ส่วนใหญ่ไป แต่เขาก็ยังมีพลังเวทมหาศาลและเวทมนต์ที่เขายังใช้ได้นั้นยังทรงพลังเช่นเดิม คริสทาเรียจึงถือว่าเป็นจอมเวทที่มีความสามารถมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ต่อมาคริสทาเรียได้เข้าเรียนในแผนกดาราศาสตร์ของหอนาฬิกา และได้รับการกล่าวขานว่าเป็นอัญมณีแห่งหอนาฬิกาจนไปเข้าตาของมาริสบูรีอานิมัสเฟีย โดยมาริสบูรีได้ชวนเขาให้เป็นหนึ่งในองค์กรคาวเดีย จนได้รับเลือกให้เป็นมาสเตอร์ทีม A ในด้านความสามารถ เขานั้นเป็นจอมเวทผู้มากไปด้วยความสามารถ แม้วงจรเวทเขาจะเสียหายอย่างถาวรจากการลอบสังหาร แม้จะสูญเสียความสามารถในการใช้เวทมนต์ส่วนใหญ่ไป แต่ความแข็งแกร่งเขาในฐานะจอมเวทก็แข็งแกร่งที่สุดในองค์กรคาวเดีย คริสทาเรียนั้นมีเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่มีชื่อว่า Grand Order Anima Animasphere เวทในอุดมคติที่เขาคิดค้นขึ้นเป็นเวทมนต์ที่สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของดวงดาว และใช้เป็นวงจรเวทเพื่อเรียกอุกกาบาตลงมา แต่ในประวัติศาสตร์ที่แท้จริงความหนาแน่นของพลังเวทในโลกนั้นไม่เพียงพอ แต่ในลอสเบลกรีกที่เป็นยุคสมัยแห่งเทพที่มีพลังเวทหนาแน่นทำให้เวทมนต์นี้สามารถใช้ได้ คริสทาเรียมี Servant อยู่ด้วยกัน 3 ตนคือ Servant คลาสแลนเซอร์ไคนิส วีรชนจากตำนานกรีก คาสเตอร์และเพาลักวีรชนจากตำนานกรีกและหนึ่งในลูกเรืออาร์โกนอตที่ได้ร่วมกับเจสันเพื่อค้นหาขนแกะทองคำ Servant ที่ไม่ระบุคลาสไททันแอตลาสหนึ่งใน 12 ไททันผู้ถูกลงโทษให้แบกท้องฟ้าในตำนานกรีก เบริลกัส มาสเตอร์ผู้ดูแลต้นไม้แห่งจินตนาการประจำลอสเบลลำดับที่ 6 อวลอนเลอเฟ เป็นจอมเวทจากคณะพฤกษศาสตร์แม้ว่าเขาจะไม่มีชื่อเสียง แต่ก็มาจากตระกูลที่เก่าแก่ เบริลถูกเลี้ยงดูมาโดยแม่เขาที่เป็นแม่มดในป่าที่ห่างไกล เขามักจะขอให้แม่เขานั้นสอนเวทมนต์ให้ เบริลนั้นชอบเรียนเวทที่เกี่ยวกับการลอบสังหารและทรมานผู้อื่น ในสุดเมื่อแม่เขานั้นได้สอนทุกอย่างให้แล้ว เบริลก็ได้ฆ่าเธอและเข้าไปในเมือง ที่ซึ่งเขาได้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องและนักฆ่าที่มีชื่อเสียง เหตุที่เบริลถูกเลือกเข้าองค์กรคาวเดียได้อย่างไรนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด เบริลนั้นมี Servant ด้วยกันหนึ่งตนคือ Servant คลาส Berserker มอร์แกนเลอเฟ แม่มดผู้ชั่วร้ายจากตำนาน 12 อัศวินโต๊ะกลม เดบิสเซมบอย มาสเตอร์ประจำลอสเบลลำดับที่ 7 อเมริกาใต้ ประวัติของเขานั้นถูกอธิบายเพียงแค่ว่าเขานั้นไม่เข้าใจในตัวผู้อื่น และไม่ต้องการให้ใครมาเข้าใจตัวเขาด้วย เขานั้นจึงถูกในตอนแรกเขานั้นจึงถูกกำหนดให้เป็นผู้อัญเชิญ Servant คลาส Berserker ครับก็จบกันไปแล้วครับกับข้อมูลในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ